สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ช่องมิ่งขวัญชาแนลค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวที่จะต้องรีบนำมาบอกผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เป็นสิริมงคลของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะต้องรีบฉกฉวยโอกาสนี้ ทำอย่างไรเราจึงจะฉกฉวยโอกาสได้ เราต้องรู้ที่มาที่ไปของเรา เราคือผู้ที่สวรรค์ส่งมาให้มาประพฤติปฏิบัติ เพื่อที่จะสร้างเสริมบุญบารมีให้แก่ตัวเอง และในทางโลกนั้น เราก็จะต้องนำพาชีวิตของเรานั้นไปสู่ความสำเร็จด้วยเช่นกัน ในเมื่อเราเกิดมาเป็นผู้ครองเรือน ดังนั้นจำเป็นที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองในเรื่องของทางโลก ให้ชีวิตเรานั้นดำเนินไปได้อย่างมีความราบรื่น เริ่มที่ชาววันอาทิตย์ค่ะ เริ่มมาก็ดีเลย ชาววันอาทิตย์นี้ไม่น่าห่วงเลยค่ะช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ ถือว่าคุณนั้นอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เรื่องของการงาน ช่วงนี้งานเข้ามาค่ะ คุณจะมีโอกาสได้งานที่โดดเด่น ที่สร้างผลกำไรให้คุณ แล้วก็เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะ งานคุณจะผ่านฉลุยจากที่ที่ผ่านมาคุณหนักคุณเหนื่อย งานในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นงานที่ไม่หนักไม่เหนื่อย แต่ส่งผลต่อการเงินอย่างดีเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วเรื่องการเงินช่วงนี้เงินจะหมุนดี หมุนเงินเข้ามือดีค่ะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่จากการงานจากโชคลาภ แล้วก็จะมีผลสำเร็จ ใครที่ใครที่มีงานประจำก็มีโอกาสได้ผลสำเร็จจากงานเสริมนะคะ ใครที่มีงานเสริมจะรู้สึกเลยว่างานเสริมนั้นทำเงินในช่วงนี้ดีมากๆค่ะ ชาววันอาทิตย์มีสิ่งที่จะต้องเตือนอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องของการใช้เงินนะคะ คนวันอาทิตย์ค่อนข้างที่จะใจใหญ่ค่ะ ใช้เงินแบบไม่คิดนะคะ จะเป็นคนที่สายเปย์ก็ว่าได้ ช่วงนี้เมื่อเงินเข้าเยอะก็บริหารจัดการเงิน เก็บเงินให้เป็นนะคะ จะได้เก็บไว้ใช้ต่อยอดในเวลาที่เรานั้นลำบากค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ใครที่มีคู่อยู่แล้ว เรียกได้ว่าคุณนั้นเป็นนางพญานะคะ เพราะว่าช่วงนี้คนรักของคุณจะเอาอกเอาใจเชื่อฟังคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ จะพูดจาดีจะอ่อนโยนอ่อนหวานกับคุณ คุณสามารถที่จะสบายใจได้เลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีของคุณเลยในเรื่องของความรัก แล้วก็ใครนะคะที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ก็จะมีเสน่ห์แรงมาก ดังนั้นขอเตือน เมื่อมีเสน่ห์แรงก็อย่าเพิ่งเหลิงนะคะ สังเกตด้วย วินิจฉัยวิเคราะห์ด้วยดูคนด้วย ไม่ใช่ว่าเมื่อเสน่ห์แรงใครเข้ามาก็รับไว้หมดนะคะ ระวังจะไปเจอคนที่มีเจ้าของนะคะ จะทำให้ชีวิตนั้นยุ่งยากค่ะ ลดเสน่ห์ของคุณลงบ้าง คบหาก็ดูคนที่ เขา โสดนะคะ โสดด้วยกันนะคะ ดูให้ดีเลือกให้ดีนะคะ ช่วงนี้โอกาสเป็นของคุณ คุณมีโอกาสที่จะเลือกแล้วค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ โดยทั่วไปสุขภาพของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ และช่วงนี้นะคะ ใครที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว ออกกำลังกายโยคะอะไรอยู่แล้ว ถือว่าผ่านค่ะ แต่ใครที่ยังไม่ดูแลสุขภาพช่วงนี้ ก็ถือเป็นโอกาสที่จะพัฒนาดูแลรูปร่าง แล้วทำให้สุขภาพดีด้วยนะคะ สำหรับชาววันจันทร์นะคะ ช่วงนี้การงานของชาววันจันทร์นั้น ถือว่าเป็นช่วงที่คุณกำลังมองหาสิ่งดีๆให้กับชีวิต คุณกำลังมองหาโอกาสที่จะ สร้างงานใหม่ ที่จะหารายได้ใหม่ๆ ที่จะมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีอาจจะต้องใช้เงินบ้าง แต่ก็ให้ระมัดระวังในการที่จะใช้จ่าย เพราะงานบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นการที่ ลงทุนไปโดยสิ้นเปลือง แต่ก็มีงานที่ดีๆที่จะสร้างเงินให้คุณ เพียงแค่คุณนั้นมีความระมัดระวังในการ วิเคราะห์นะคะ งานช่วงนี้ดี มีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน แล้วก็การเงินก็ดีช่วงนี้ การเงินเข้ามาก็อยากจะแนะนำว่า เงินถ้าเกิดช่วงนี้ คุณรู้จักเก็บรู้จักมัธยัสถ์คุณจะมีโอกาสที่จะเก็บเงินก้อน สามารถที่จะนำเงินก้อนนี้ ไปต่อยอดหรือไปทำทุนที่จะ ก่อร่างสร้างตัวหรือที่จะ รับโปรเจกต์ใหม่ๆได้ต่อยอดได้เลย ดังนั้นการที่ได้เงินมา คุณก็ต้องรู้จักเก็บด้วย รู้จักใช้ด้วย รู้จักใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์นะคะ เพราะชาววันจันทร์ช่วงนี้การเงินถือว่าดีค่ะ มีอะไรเข้ามาดีๆอย่างแน่นอน และ เมื่อมีเงินเข้ามาดีนะคะ บริหารต่อยอดให้มันเกิดประโยชน์ ให้มันมีความเจริญก้าวหน้าต่อๆไป ระวังที่จะสูญเสียเงินไปอย่างสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะ บริหารจัดการให้ดีชีวิตคุณก็จะดีขึ้นได้ค่ะ เรียกว่าเงินดีค่ะ หมุนดี ไม่น่าเป็นห่วง เป็นห่วงแค่ว่าคุณจะบริหารเงินได้ถูกต้องถูกแนวทางหรือไม่เท่านั้นเอง ทีนี้มาถึงเรื่องของความรักนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ ช่วงนี้สำหรับคนโสด สำหรับคนโสดก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้น ไม่ค่อยจะโฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่ จะห่วงในเรื่องงานมากกว่า จะคิดถึงแต่งานเป็นหลัก จะคัดสรรคนที่จะเข้ามา โดยปกติแล้วคนที่เกิดวันจันทร์นี้จะเป็นคนที่คัดสรรคนจะเลือกยาก แต่บางครั้งเลือกยากแต่กลับได้ในสิ่งที่ตัวเองไม่เลือกซะอย่างนั้น ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณโฟกัสที่งานเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนงาน คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆ ความรักใหม่ๆ จากงาน จากงานที่คุณได้ออกได้ไปนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล เดินทางไกล เดินทางไปติดต่อเจรจา แล้วคุณจะได้เจออะไรใหม่ๆ ความรักสำหรับคนที่ มีคู่ ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่า งานเป็นหลักของคนวันจันทร์ แต่เมื่อหันกลับเข้ามาหาคู่ก็จะพูดจาเข้าใจกันได้ดี ถ้าหากว่ามีปัญหาระหองระแหงกันก็ เป็นแค่ปัญหานิดๆหน่อยๆนะคะ สามารถที่จะเคลียร์กันได้ ปรับใจ ปรับตัวแป๊บเดียวคุยกันแป๊บเดียวเคลียร์กันได้ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร ในเรื่องของสุขภาพคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยนะคะ อาการทั่วไปไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาที่จะเกิดสำหรับคุณก็คือเรื่องไข้หวัด เรื่องภูมิแพ้อากาศเท่านั้นค่ะ พักผ่อนให้เยอะๆ เพราะคนวันจันทร์ช่วงนี้ทำงานหนักมาก โหมงานหนักมากนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเลย เพราะฉะนั้นพักผ่อนให้มาก และดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สำหรับดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ช่วงนี้เรื่องของการงานคุณจะได้รับมอบหมายให้ทำงานใหม่ๆ หรืองานที่ในตำแหน่งหน้าที่ของคุณ คุณจะได้รับมอบหมายให้ทำเยอะมากเลยค่ะ งานเข้ามาเยอะมาก และผู้ที่ทำธุรกิจการค้าธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกันนะคะ งานคุณจะเข้ามาเยอะมาก ช่วงนี้ถ้าจะคิดให้ดีอยากให้คุณคิดว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้ทดสอบจะได้โชว์ฝีมือของตัวเอง ดังนั้นอย่าไปคิดมากค่ะ ให้คิดว่าเป็นการพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกหลายๆเลเวลหลายๆอย่าง เป็นการโชว์พัฒนาการของเรา โชว์ทักษะของเรา ซึ่งถ้าหากว่าเราทำแล้วผ่านไปได้ด้วยดี ผลสำเร็จก็จะตามมา นั่นคือตัวของเราก็จะมีผลงานและการเงินก็จะตามมาด้วย เรียกว่าเมื่องานเข้าเยอะ เงินก็ดีมากๆค่ะ เงินจะเข้าดีมากสำหรับคนที่เกิดในวัน อังคารนะคะ คุณจะมีโอกาสจะมีเรื่องราวที่จะได้ใช้จ่ายเงินหลายหลายอย่างในเรื่องการลงทุนใหม่ๆ ในเรื่องการทำธุรกิจใหม่ๆ ก็ให้จัดสรรระบบการเงินของคุณให้ดีเพื่อที่จะได้ไม่พลาด และใครนะคะที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงานนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งคิดเปลี่ยนงานนะคะ เพราะถ้าคุณ ไม่มีงานสำรองไว้ คุณอาจจะต้องตกงานยาว เพราะฉะนั้นหากคุณคิดจะเปลี่ยนงานนั่นหมายถึงว่าต้องมีงานอย่างอื่นสำรองไว้ก่อนด้วยค่ะ ในเรื่องของ อ่าความรักนะคะ คนที่เกิดวันอังคารช่วงนี้ คุณจะได้เจอความรักจากโลกออนไลน์มาเยอะมาก แต่อยากให้คุณนั้นยับยั้งชั่งใจอย่าไปเชื่อ เพราะความรักออนไลน์นั้นเป็นไปได้ยาก ก็ขอให้คุณนั้น ทำใจ นะคะ ก็ ดูในเรื่องของความเป็นจริงมากกว่า ช่วงนี้อยากให้คุณโฟกัสเรื่องการงานมากกว่าค่ะ สำหรับใครที่มีคู่ช่วงนี้ความรักดีค่ะ จะเป็นช่วงที่ แฟนคุณนั้น จะมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานต่างถิ่นหรือได้เดินทาง คุณอาจจะมีความรู้สึก และ อ่า เรียกได้ว่าหึงหวงคิดมาก ก็ขอให้คุณนั้น ลดความคิดมากลง เพราะคนที่เกิดในวันอังคารนั้นเป็นคนที่ขี้งอนขี้หึงนะคะ ลดอาการเหล่านี้ลงนะคะ ค่อยมองค่อยดูนะคะ ค่อยๆดูไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้เขานั้น มีความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญเรานะคะ ลดอารมณ์ของตัวเองลง แล้วก็มีสติให้มากค่ะ ที่จริงแล้วความรักของคุณนั้นอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ถ้าหากว่าคุณนั้นตั้งสติได้ ทุกสิ่งเขาก็ยังเป็นของคุณอยู่ค่ะ แล้วในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการกิน เรื่องคอเลสเตอรอล แล้วก็อาการปวดหัวนะคะ อาการไมเกรนนะคะ การกินนั้นสำคัญค่ะ สำหรับชาว วันอังคารนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวที่เกิดวันพุธในเดือนมิถุนายน ไม่ว่าจะเป็นวันพุธกลางวันหรือวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงนี้งานของคุณต้นเดือนอาจจะรู้สึกว่ายังนิ่งๆอยู่ ก็ไม่ต้องเป็นกังวล เพราะชาววันพุธนั้นหลังจากนี้ไปก็จะมีงานเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ นิ่งเฉพาะช่วงต้นๆเดือนเท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็จะมีเงินเข้ามาค่ะ แต่ชาววันพุธนั้นให้ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินการใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายด้วย เพราะคุณมักจะตามใจตัวเองในเรื่องของการใช้จ่ายเงินไปกับความสุขการซื้อของ อ่า ซื้อของใช้ซื้อของสนองความต้องการของตัวเองอย่างที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ไม่จำเป็นแต่คุณก็ซื้อประมาณนี้นะคะ ทำให้คุณต้องได้ควักเงินออกมาใช้เกินความจำเป็น แทนที่เงินนั้นจะเป็นเงินเก็บ ก็ทำให้สูญเสียเงินในตัวนี้ไปโดยที่ไม่คุ้มค่า การงานการเงินหลังจากต้นเดือนเมื่อคุณได้เคลียร์อะไรแล้ว งานเงินก็จะเข้ามาการเงินก็จะลื่นไหลดี คุณจะต้องเคลียร์เงินที่ยังค้างหรือยัง ไม่เรียบร้อยในช่วงต้นเดือน หลังจากนั้นพอเคลียร์ได้เงินก็จะดีมากค่ะ เพราะช่วงนี้คุณจะเก่งเรื่องการเจรจา คุณจะมีไหวพริบดี ก็เลยทำเงินได้รัวๆเลยนะคะ เรื่องของความรักของคุณนะคะ เป็นช่วงที่ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสด ช่วงนี้จะมีคนรักเข้ามาแบบ แบบอึ้งๆ แบบที่ไม่คาดคิด ก็เข้ามาศึกษาดูใจกัน ลองศึกษาดูใจกันได้ คุณ จะได้เจอคนที่ดีและอาจจะเป็นคนที่ใช่ ก็ลองศึกษาดูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งสรุป แล้วก็ใครที่ มีคู่ช่วงนี้คุณอาจจะ ได้ คือพอได้มาคบหากันได้สักระยะหนึ่ง ก็มีเรื่องที่ให้คุณนั้นต่างฝ่ายต่างก็แยกทางกันไป มีเหตุให้เขานั้นต้องเดินทางไกล ดังนั้นเรื่องนี้คุณต้องทำใจ ถ้าหากคิดว่า ไม่คิดจะไปต่อก็คุยเคลียร์กันตรงๆ ถ้าหากคิดจะไปต่อคุณก็ต้องทำใจในจุดนี้นะคะ สำหรับเรื่องของสุขภาพ ชาววันพุธนะคะ ระวังเรื่องการ เป็นหวัด ภูมิแพ้ การเจ็บคอ และการเจ็บปวดปวดเมื่อยเนื้อตัว แข้งขาอะไรประมาณนี้ สำหรับดวงของชาววันพฤหัสบดีนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ช่วงนี้การงานของคุณเป็นช่วงที่คุณกำลังปรับตัวนะคะ ปรับตัว เพราะว่า งานของคุณนั้นที่ทำมากำลังจะเริ่มเข้ารูปเข้ารอย เป็นการปรับสมดุลงานและเรื่องของส่วนตัว เมื่องานนั้นเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้ว คุณก็จะมาดูแลเรื่องส่วนตัวได้มากขึ้น ช่วงนี้คุณทุ่มเทเรื่องการงานมาก ก็อาจจะมีปัญหาที่ทำให้คุณต้องได้แก้ไขบ้างในบางจังหวะ แต่คุณก็จะสามารถที่จะทำไปได้ด้วยดี งานอะไรที่คุณทำมาตั้งนานแล้ว เริ่มจะส่งผลให้คุณนั้น มีความสำเร็จ ปัญหาจะเริ่มมีน้อยลง แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจ การเสียมิตร แล้วก็ถ้ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้า คุณอย่าไปโต้เถียงนะคะ ให้รีบถอยออกมา การโต้เถียงกับผู้ใหญ่มีแต่จะทำให้เราเสียค่ะ ดังนั้นหยุดตัวเองได้ตั้งสติแล้วก็ถอยออกมาซะนะคะ บางคนอาจจะมี เกณฑ์ที่จะต้องได้เดินทาง เพื่อที่จะไปในเรื่องการพัฒนาการงาน และคุณในช่วงนี้คุณจะเริ่มวางแผนเป้าหมายในอนาคตแล้ว เรื่องของการเงินนี่เรียกได้ว่าดีขึ้นมากๆเลยนะคะ มีรายรับ แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย ที่ตัวเองนั้นอยากจะสนองความต้องการของตัวเอง ให้ยับยั้งตัวเองไว้เพื่อที่เราจะได้เก็บกำเงิน ไปต่อยอด ในเรื่องของการงาน เงินจะไหลเข้ามามาก มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเงินเดือนนะคะ ฐานะทางการเงินของคุณก็จะมั่นคงขึ้น ส่วนใครนะคะที่มีการเสี่ยงโชค มีการเทรดหุ้นไว้นะคะ เมื่อถึง โอกาสนี้ก็เป็นโอกาสที่จะทำกำไร เรื่องรายจ่ายก็นั่นแหละค่ะที่บอกไว้ให้ยับยั้งตัวเอง รายจ่ายของคุณมีไม่น้อย ส่วนใหญ่ก็จะเรื่องของ ตัวเองครอบครัวและงานค่ะ เรื่องของความรักนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด ตอนนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณสบายๆ เพราะงานของคุณนั้นกำลังก้าวหน้า คุณก็เลยจะโฟกัสที่เรื่องงาน เรื่องความรักจะมีหรือไม่มีก็ได้ เพราะชีวิตคุณตอนนี้คุณแฮปปี้ดีแล้ว แต่ถ้าคุณคิดจะมี เรียกได้ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่หล่อที่สวย เจอคนที่เหมาะสม และถ้าคุณเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ชีวิตรักของคุณนะคะ ช่วงนี้ชีวิตรักราบรื่นมีความสุขค่ะ อาจจะได้พากันออกไปเปิดหูเปิดตาไปเที่ยวออกเดทด้วยกัน ไปมีความสุขด้วยกัน เรื่องของสุขภาพช่วงนี้ สุขภาพ จะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต หากคุณยังไม่หาย รักษายังไม่หาย ให้เปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิต และเปลี่ยนวิธีการกิน หรือไม่ก็ให้ไปปรึกษาหมออีกคนหนึ่งเพิ่มขึ้น เผื่อจะได้แนวทางที่ดีขึ้นมานะคะ สำหรับดวงของชาววันศุกร์ ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่ทำธุรกิจก็ จะมีออเดอร์จากลูกค้าเก่าๆเข้ามานะ อืม ส่วนใครที่กำลังเปิดร้านใหม่ ก็ถือว่าโอเคค่ะ มีออเดอร์มาเข้ามาไม่ขาด กิจการการค้าก็จะรุ่งเรืองขึ้น จะโด่งดังเพราะ เพราะ ความสามารถของตัวเอง เร็วๆนี้จะมีข้อเสนอดีๆเข้ามาค่ะ ความพยายามที่คุณเคยทำไว้จะส่งผลให้งานเข้ามาเยอะในช่วงนี้ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี แต่ให้ระมัดระวัง อย่ารับงานมากจนเกินกำลังที่จะทำไหว ซึ่งนั่นจะส่งผลให้คุณเครียด เกิดความกดดัน เกิดความรู้สึก เอ่อ ไม่อยากจะทำงาน ไม่มีแรงจะทำงาน ช่วงนี้ก็ให้พิจารณาให้ดี แล้วก็ให้อดทนไว้ เดี๋ยวเดือนหน้าทุกสิ่งทุกอย่างจะมีแต่เรื่องดีๆ เรื่องการงานเข้ามาด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆในครอบครัวจะเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะเป็นค่าไฟฟ้า อาจจะเป็นค่าเรียนพิเศษ อะไรที่เป็นเรื่องราวพิเศษพิเศษนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้น แต่คุณก็จะมีรายได้จากเรื่องราวอย่างอื่น มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชครับลาภ จากครอบครัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย อาจจะเป็นของที่ชิ้นใหญ่นะคะ เรื่องของความรักนะ คุณจะมีเสน่ห์ จะมีคนเข้ามาคุยไม่ขาด แต่ให้ระมัดระวังนะคะ เขาอาจจะมาหลอกคุณ โดยที่บอกคุณว่าเขาไม่มีใครเป็นโสด แต่ในความเป็นจริง เขาอาจจะมีใครอยู่แล้ว ก็ให้ระมัดระวังเรื่องนี้ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้นะคะ ก็จะมีแผนที่จะไปทำความรู้จักกันมากขึ้น มีแผนที่จะไปร่วมกิจกรรมทำกิจกรรมนอกบ้าน ไปเที่ยวไปสังสรรค์ออกสังคม ทำตามความฝัน เรื่องของสุขภาพนะคะ โดยรวมคนที่เกิดวันศุกร์ สุขภาพโอเคค่ะ ช่วงนี้สุขภาพไม่มีปัญหาอะไร ดวงของชาววันเสาร์ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ ช่วงนี้เรื่องการงานใครที่ เอ่อ กำลังที่จะหางานใหม่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งใหม่ คุณความขยันขันแข็งของคุณเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะได้รับการสนับสนุนนะคะ คุณจะมีโอกาส อาจมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในองค์กรต่างชาติที่มีสาขาเกือบทั่วโลก ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้พัฒนาทักษะ และจะได้มี ทักษะที่ดีติดตัวไป เรียกได้ว่าให้คุณทำแบบนี้ตลอดไปนะคะ พัฒนาตัวเองไปอย่างนี้ มันจะส่งผลดีต่อคุณในระยะยาว คุณอาจจะต้องได้พัฒนาศึกษาเพิ่ม เป็นช่วงที่ต้องปรับตัว แต่คุณก็จะได้เจอเพื่อนที่ดี ได้เจอสังคมที่ดี ในเรื่องของการเงิน การเงินถือว่าคนวันเสาร์นั้นการเงินคงที่ มีรายรับและรายจ่ายเท่าๆกัน คือมีรายรับรายจ่ายที่พอๆกัน รายจ่ายส่วนใหญ่จะมาจากการที่คุณนั้นกำลังจะต่อเติมบ้าน แล้วก็คุณควรที่จะต้องเตรียมเงินสำรองไว้ใช้จ่ายในกะในเวลาฉุกเฉินด้วย และคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องได้ช่วยเหลือใคร และก็อาจจะมีใครที่จะมาช่วยเหลือคุณนี่เป็นสองกรณีนะคะ อาจจะคุณต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่น แต่เขาก็ให้ความช่วยเหลือคุณดี หรือคุณมีเกณฑ์ที่มีคนมาขอความช่วยเหลือคุณก็ให้ความช่วยเหลือเขาไป เรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ ในเรื่องของความรัก คนโสด คุณจะมีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตเยอะ ยิ่งทางออนไลน์นะคะ ก็จะมีคนเข้ามาพูดคุย เข้ามาทักทาย เข้ามาอยากสานสัมพันธ์เยอะ เรียกได้ว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ แต่อยากจะเตือนว่า การที่คุณคบคนนั้น ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นั้นก็อาจจะผลักดันให้คนที่เขามีคู่ คนที่เขามีแฟนอยู่แล้ว มานึกรักใคร่ชอบพอคุณ ก็อยากจะให้คุณนั้นพิจารณาดูให้ดีๆ เพราะคุณนั้นจะมีมาทั้งทุกๆด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางออนไลน์ หรือทางงาน หรือทางการเรียนนะคะ คุยแก้เหงาได้ แต่อย่าไปคิดจริงจัง ถ้าจะให้ดีคือตัดไปเลย เพราะการที่ถ้าเรารู้ว่าเขานั้นมีคู่อยู่แล้ว แล้วเรายังไปพูดคุยจะเกิดความรู้สึกผูกพัน เมื่อเวลาเราจะตัดนั้นมันจะลำบากค่ะ ช่วงนี้สำหรับคนที่มีแฟนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานั้นกับเขานั้นมีเรื่องราวที่คุยกันไม่ลงตัวหรือมีเรื่องราวอึดอัดใจ ขอให้คุณตั้งสติใจเย็นๆ ค่อยๆพูดค่อยๆจา คุณจะสามารถเคลียร์ได้ เคลียร์ได้ไวขึ้น แต่ถ้าคุณใช้อารมณ์มันจะบานปลายค่ะ เรื่องของสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องความเจ็บป่วย ยิ่งผู้หญิงให้ระมัดระวังเรื่องของมดลูกช่องท้อง ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ใคร ใครที่มีเพศสัมพันธ์กับคนหลายคนนะคะ แนะนำให้ไปตรวจ เพราะว่ามีโอกาสที่จะมีโรคเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ได้นะ แนะนำให้ตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะ ก็หวังว่าดวงทั้งหมดที่แอดได้นำมาเล่าให้ฟังนี้จะนำไปเป็นไกด์ไลน์ให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือใช้ในการดำเนินชีวิตในช่วงเดือนมิถุนายน ให้คุณนั้นได้ประสบความสำเร็จได้หลีกเลี่ยงในสิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นนะคะ นำไปเป็นไกด์ไลน์และใช้พัฒนาตัวเอง อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะดีขึ้นได้ด้วยความประพฤติของเราเป็นหลักค่ะ ดวงดาวเพียงแค่มาส่งเสริมสนับสนุนเท่านั้นนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสุขความสำเร็จทุกๆท่าน ท่านผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ